ลองนึกภาพตามนะ ว่าถ้าเรามีเงินดิจิตอลที่ใช้สะดวก แต่ก็ยังส่วนตัวเหมือนใช้เงินสดจ่ายจริงๆ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มันคือการย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้เลย เราจะไปดูไอเดียของเดวิดชอม เรื่อง e-cash แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่คล้ายๆกันคือเรื่องความน่าเชื่อถือของเอกสารดิจิตอล ยุค 70-80 น่ะ ตอนนั้นอะไรๆก็เริ่มเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหมชอมเขามองไปข้างหน้าแล้ว เขากลัวว่าพอดิจิตอลมากๆเข้าอ่ะ สังคมมันจะกลายเป็นแบบทุกอย่างถูกติดตามตรวจสอบได้หมด คำถามของเขาเลยสำคัญมาก ไม่ใช่แค่ทำเงินดิจิตอลยังไง แต่ทำยังไงให้มันไร้ร่องรอยเหมือนเงินสดจริง
ใช่ใช่ คือความท้าทายใหญ่สุดๆ เลยนะตอนนั้นนะที่ชอมหรือใครก็ตามที่คิดเรื่องนี้ต้องเจอ ก็คือปัญหา double spending การใช้จ่ายซ้ำซ้อน เพราะข้อมูลดิจิตอลมันก๊อปปี้ง่าย ง่ายมาก ระบบธนาคารแบบเดิมๆเนี่ยเขาก็แก้ด้วยการมีบัญชีกลางคอยเช็ค
ๆ อือฮึ
แต่ก็ต้องแลกด้วยความเป็นส่วนตัวไง เพราะธนาคารรู้หมดว่าใครจ่ายให้ใคร
อ๋อ เข้าใจละ
ชอมก็เลยเสนอไอเดียเด็ดขึ้นมา เรียกว่าลายเซ็นคนตาบอดหรือ blind signatures มันเป็นการต่อยอดจากพวก public key cryptography อะนะ นึกภาพง่ายๆ เหมือนเราเอาแบงค์ดิจิตอลที่จริงๆ ก็คือเลข serial นะใส่ซองจดหมายพิเศษไป แล้วก็มีกระดาษคาร์บอนซ้อนอยู่ ยื่นให้ธนาคารเซ็นบนซอง
แบบไม่ต้องเห็นข้างใน
ใช่ ธนาคารเซ็นไปโดยไม่เห็นเลยว่าเลข serial ข้างในคืออะไร พอเราเอาเงินที่เซ็นแล้วเนี่ยไปใช้ คนรับเอาไปเข้าธนาคาร ธนาคารปลายทางก็แค่เช็คว่า อ๋อ ลายเซ็นนี้ของจริงนะ แล้วเลข serial นี้ยังไม่เคยมีใครเอามาขึ้นเงิน แต่ธนาคารจะไม่มีทางรู้เลยว่าใครคือคนแรกที่เอาซองนั้นมาให้เซ็น
โห ฉลาดมาก และแนวคิดนี้เขาก็เอาไปทำจริงจังเลยใช่ไหมที่ตั้งบริษัท DigiCash
ใช่เลย ตั้ง DigiCash ขึ้นมาเพื่อสร้าง eCash ให้เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะการจ่ายเงินเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เขาเรียกว่า micro payments นะเขาเชื่อว่ามันจะฮิตมากบนอินเทอร์เน็ต ก็เริ่มจากทำ Cyber Bucks ก่อน เป็นเหมือนเงินทดลองใช้กันภายใน
อืม
แล้วค่อยพัฒนามาเป็น e-cash ที่ใช้จับเงินจริง ๆ ซึ่ง e-cash เนี่ยก็มีคนสนใจนะ มีธนาคารเอาไปทดลองใช้ด้วย อย่าง Mark Twain Bank ที่อเมริกา หรือ Deutsche Bank ที่เยอรมนี
แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามันไม่สำเร็จเหรอ
สุดท้าย DigiCash ก็ไปไม่รอด ปิดตัวไปปี 1998 เหตุผลก็ว่ากันไปหลายอย่างนะ บางก็ว่าการตัดสินใจทางธุรกิจของชอมเอง บางก็ว่าหรือจริง ๆ แล้วตลาดอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้สำหรับเงินดิจิทัลที่มันส่วนตัวมาก ๆ แบบนี้
หรืออาจจะเป็นปัญหาคลาสสิกที่ว่าไก่กับไข่
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลย คนไม่ค่อยใช้ เพราะร้านค้ารับน้อย ร้านค้าก็ไม่อยากรับ เพราะคนใช้น้อย วนไป
บทเรียนสำคัญอันนึงจากเรื่อง DigiCash ก็คือ การที่มันต้องพึ่งเซิร์ฟเวอร์กลางของตัวเองนี่แหละเนาะ พอเซิร์ฟเวอร์ล่มหรือบริษัทปิดไประบบมันก็จบเลย
ถูกต้อง มันเป็น single point of failure
ซึ่งก็น่าสนใจนะ มันพาเราไปสู่อีกปัญหาที่คล้ายๆกันเลย แต่เป็นเรื่องเอกสารดิจิตอล
ใช่ ที่ Bellcore ตอนนั้นมี Scott Stornetta กับ Stuart Haber เขาก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน คือเอกสารดิจิทัลเนี่ย มันแก้ไขวันที่แก้เนื้อหาง่ายมาก แล้วแก้แบบเนียนๆ ไม่ทิ้งร่องรอยด้วยแหละ
อืม จริง
พวกเขาเลยอยากสร้างระบบประทับเวลาหรือ time stamping ที่มันเชื่อถือได้จริง ๆ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งหน่วยงานกลางที่ไหนเลย เพราะหน่วยงานกลางก็อาจจะโดนแฮ็กหรือไม่น่าเชื่อถือก็ได้
แล้วเขาทำยังไงล่ะ ไอเดียแรกคืออะไร
ไอเดียแรกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า hash functions
อ๋อ ไอตัวที่ย่อยข้อมูลให้เหลือเป็นรหัสสั้น ๆ ใช่ไหมะ
ใช่ใช่เหมือนลายนิ้วมือดิจิทัลเนี่ยเขาก็เอาค่า hash ของเอกสารปัจจุบัน มาต่อกับค่า hash ของเอกสารก่อนหน้าทำไปเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นห่วงโซ่ hash หรือ hash chain สร้างลำดับเวลาขึ้นมา
แต่แล้วใครจะเก็บโซ่ล่ะ จะมั่นใจได้ไงว่าไม่มีใครแอบแก้ข้อมูลเก่าๆในโซ่
นั่นแหละปัญหา เขาเลยคิดต่อไปจนเจอแนวคิด การกระจายความน่าเชื่อถือ หรือ distributing trust คือแทนที่จะเชื่อคนกลางคนเดียว ก็ให้ทุกคนในระบบช่วยกันเก็บสำเนาบันทึกหลักอันนี้ไว้เลย
อ๋อ เหมือนช่วยกันตรวจสอบ
ประมาณนั้น ถ้ามีใครพยายามไปแก้ข้อมูลเก่าในโซ่ ค่า hash มันจะผิดเพี้ยนไปหมดทั้งสายเลย แล้วมันจะขัดกับสำเนาที่คนอื่นๆเขามีอยู่ ก็โป๊ะเชะจับได้ทันที
ฟังดูดีนะ แต่พอเอกสารมันเยอะมากๆ โซ่มันก็คงยาวมากจัดการลำบากแย่
ใช่เลย ตรงนี้แหละที่เดฟไบเออร์เพื่อนร่วมงาน เขาเสนอให้ใช้ Merkle Trees
Merkle Trees ชื่อคุ้นๆ
ใช่ คิดค้นโดย Ralph Merkle มันเป็นโครงสร้างข้อมูลที่ฉลาดมาก นึกภาพเหมือนเรามีข้อมูลเยอะๆ เราเอามาจับคู่ hash กัน แล้วเอาค่า hash ที่ได้มาจับคู่ hash กันอีก ทำไปเรื่อยๆ จนเหลือค่า hash สุดท้ายค่าเดียว ค่าสุดท้ายนี่แหละเรียกว่า Merkle root
แล้วมันช่วยยังไง
ถ้ามีข้อมูลต้นทางแม้แต่อันเดียวเปลี่ยนไปนิดเดียวนะ ไอ้ค่า Merkle root สุดท้ายเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเลยทั้งยวง มันทำให้เราเช็คได้เร็วมาก ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยยังเหมือนเดิมหรือเปล่า แค่เทียบ Merkle root พอไม่ต้องไปไล่ดูข้อมูลทีละชิ้น
โห เข้าใจละ สุดยอดเลย แสดงว่า Stornetta Haber Bayer เขาก็เอา Merkle Tree มาใช้กับระบบประทับเวลาของเขา
ถูกต้อง เขาสร้าง Merkle Tree ให้กับเอกสารทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา สมมุติว่ารายวัน แล้วก็เอา Merkle Root ของแต่ละวันเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเป็นโซ่อีกที กลายเป็น a chain of roots
อ๋อ เป็นโซ่ของรากอีกทีนึงอะ
ใช่ มันทำให้ระบบทั้งแข็งแกร่ง มีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งใครเลย เจ๋งขนาดที่ว่าเขาเอาค่า Merkle Root รายสัปดาห์ไปตีพิมพ์ในคอลัมน์โฆษณาย่อยของ New York Times เลยนะ
ฮะ จริงดิ เอาไปลงหนังสือพิมพ์เลย เพื่ออะไร
ก็เพื่อเป็นหลักฐานสาธารณะไง ว่าณเวลานั้นๆน่ะค่า Merkle Root มันเป็นแบบนี้ ใครๆก็ไปเปิดดูย้อนหลังได้ เป็นการการันตีแบบสุด
โห ทุ่มเทมาก แสดงว่าทั้งสองเรื่องนี้ทั้ง e-cash ของชอม กับระบบประทับเวลาของ Stornetta กับพวกเนี้ยมันพยายามจะแก้ปัญหาคล้ายๆกันเลยนะ คือเรื่องความน่าเชื่อถือในโลกดิจิทัล
ๆ ใช่เลย ประเด็นหลักคือความน่าเชื่อถือ กับการตรวจสอบยืนยัน ในโลกที่ข้อมูลมันก๊อปปี้ง่าย แก้ไขง่ายเนี่ย จะทำยังไงให้เราเชื่อมั่นในข้อมูล หรือในธุรกรรมดิจิทัลได้
ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้ว e-cash มันอาจจะไม่สำเร็จในเชิงธุรกิจนะ
อืม
แล้วระบบประทับเวลายุคแรก ๆ อาจจะยังไม่ได้ใช้กันแพร่หลายทันที แต่แนวคิดพื้นฐานพวกนี้ แบบการกระจายความน่าเชื่อถือ การใช้การเข้ารหัสเพื่อความเป็นส่วนตัว หรือการสร้างกลไกตรวจสอบความจริง โดยต้องมีคนกลางเนี่ย
มันสำคัญมาก ๆ เลยนะ มันวางรากฐานไว้เยอะเลย
จริง ๆ ลองคิดดูก็น่าสนใจนะว่า หลักการพวกเนี้ยมันถูกเอาไปต่อยอด หรือมันแฝงอยู่ในเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันนี้ยังไงบ้าง
โดยเฉพาะเรื่องความเป็นส่วนตัว กับการพิสูจน์ความจริงในยุคนี้ ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลยเนอะ